เลงวาสุดเจ้าอากาศก็ด,กดีอยแต่วาลมก็ดอก์คดียวมาทุกคนมือนี้กะสิมาเฮ็ดกระทงเนาะมือนี้กะเป็นมือมือดีเนาะมือนี้กะจะเป็นวันลอยกระทงนะทุกคนกน็น่าจะมือดีเนาะกะสิมาค่อยกะเห็ดกะทงข่อาวอะไรเออเฮ็ดเอานะ,ปะไปซื้อ มาลองเฮ็ดว่าสิเบิร์กโอเวิร์กเ,เกนาะสิมาเอากระทุ่มกันเลยเออโมเมนต์มาเอาใบตองนีใบตองก็ลักไปตัดตั้งแต่เมื่อเช้านี้น่าจะเกะแล้วแหละลักไปตองเดี๋ยวสี่ปเปียามาลืมซ่อมเนาะอเอามาจิ้มเขี้ยวซ่อมเอา บนในย,ยูทูบมาแหละต่งงานบางงามต่งงานบางงามกันแบบนี่แหละทุกคนบางตอนก็เหี่หยวแท้เหี่ยวว่าสิลองจีบบางกรณ์ตัวหนึง เ okay. จ้งซี่จังซี่จังซี่อืมแบบสุรทิศหรต้องเฮ็ดแบบซี่ของสุรทิศเนาะจีซีฮิตเจ้าซี่ได้ด้ว เห็ดจังซีเอามาเฮ้ยมันยากมันชาเห็ดจังซีแบบเออเห็ดจังซีอันหนึง่งเห็ดแบบนี้อันหนึง่งนาอเออเห็ดแบบนี้แหละทุกคนออกมาก็และจังนีน แบบได้เก้าเนะแบบได้เก้านะเธอลอยได้ก็พอมีดหลอกไหมหรอฮะโอ้มืดหลอกไม้นะ ไปก่อนเถอะจิ๋นจิโอเ้ยนไ่อนอสามสิ่สี่อันพอปเหรนี่เด็กสละ หนึ่งสองหนึ่งสองซีนะมาใส่โอกะกระเพือมันนีบไฟก่อนกระเพือกันใหญ่กว่าสาวบ้านชาวเมืองตัดก,ร,กระเพือกได้ ที่2นะกข้มาใส่ทจ้งสีเออน่งกันนะตอนนี้กันมลมแท้ลมว่าทุกคนมันเริ่มใจเอาจ็งสีเนาะเอ้ยอืออันนี้ใหเจ็งสีเอาตัวทั้งรูมี่จักสีใส่เห็นยังเนาะ เออยาำมัน <laughs> เอ้อย,อยเนี่ยเกาะแล้วตัวนี้กะจีใส่จังซียังอีกจะใส่ตัวนึงก่อนยังพับกวทันแล้วตัวนี้เปรยไป,ปลักเอาใบาตองเมื่อกี้เี่เอาเปลยใบตองแต่ที่มันยังบ่ทันเหี่ยวเนาะตัวที่ค่อยเฮ็ดไปนั่นคือใบตองที่ตากแดดแล้วอันนี้ยังบม่ทันตากแดดที่มันรองมือวามันสิเตะบ่ คิดว่าใบตองที่เฮาบปตากแดดนี่มันงามกว่าตามคอยคิดแต่อืมเฮ้ยไปที่มาใส่จังซีจังซี่ดีมาใส่จังซีนาอใส่จังส,ส,งส,ส,งสีใหญ่ใช่ปะเออลองใส่แต่ก่อน จะประมาณนี้ทุกคนกะงามย่กโขผ่านอยู่เด้อสมาฮอดตัวนี้เนาะตัดที่กระเพลเนบ ໃສ່ກະສ່າເຄາະສັນດິຫັຕາກັບຕາຕດກໍຄືກັນກະເຫດໃືກນນ ยังบ่ทันแล้วก็เฮ็ดก็ยูย <t ương stacked> ี i̇şte. ่ยอนย้อนอยู่คะแนนพ้นให้ผมเป็นนะสุจริตลายก็คีลายงามกาลุ้นไปน้ำกันนี่แหละออกมาจะจังได้วางออาออกมางามเด้อเจ้า อ้ยดออันนี้มันใหญ่โคตรเจ้าเลย สิวัดเบิ่องบนของนี่มเท่าไหร่เกี่ยกันบ่วัดว่ามันสิเท่ากันวัดวัดเออเอากันยังบ่ขอดวัดวัดจ้ะลมสิเจ้าโทรศัพท์สิสิสิหนึ่งหนึ่งตีตีอย่เนาะขอโทษขออภัยมาถ่ายอยู่นอกว่ากันมาถ่ายอยู่ในบ้าน มนันเล็ดมันตอกมาก่อนนะมันแล้วก่อนสีงูบอกงามบอกงามใส่ดอกไม้ไปเลยวะ่ะมันจึงงามทุกคนเต้นหนึงห่งให้ สิมุいい่นละเจียบได้จุดที่สามกันเลยความใหญ่ประแทศแท็กไอพวกนี้ละใส่ปั๊บสวิงเลย มันสีบริสอทธิ์เออโซออนเซงสี่สุดาโยงามบกงามก็ต้องคออัาัยนยี่มาทันแล้วเด้อสีจอกสีเีทุกคน,สนเสร็จแล้วอันที่สองก็ได้มาประมาณนี้ก็จะมีอันใหญ่อันน้อย <laughs> กระั่งมันเนาะ ก็สิมาใส่ตรงบนนี้เดีย๋ยวมันสะออกมาเป็นใังได้อ<ม>ืมนเต

แล้วฮะกสมาตัดเนาะนี่จับทอกันบวชทอกันล่ะสิาตัดเครื่องอู้สิาตัดเครื่องนี่อืมกัสิเฮ็ดเบื่งวามันสีด้รอน้อยพูดบ่จสักคอยว่า เีย่ยตองล่าอืมจมา็ถตั้งซีใสเฮ้ยนอยเท่ๆต้องเอาใหญ่ๆ ใส่ยวนนั้นเออสันก็พอดีนใส่จังซีเนาะใส่ออมไปออมไปพอดีลงลงลื่มลืม ก็บางบ้อนผัดเหี่ยวบางบ้อนผัดไม่ได้เกิดบอคือคือกันกันบางอันผัดอันนี้ผัดโบเหี่ยวอันนี้ผัดเหี่ยวมันเกิดบอคือกันแล้วได้มาเรียบร้อยแล้วสุจ้าก็มาเยีบใส่ มาบานีสิมาพาคนมาเมาดอกกลาบเอดอกกลากบกะบกับงามๆหนึ่งอือสักทถงหางสีขาวแล้แเละดอกกลาบเบิ้ลปะยากนี่เห็นบองา,ามบอมันเป็นสีแดงตัวนี้กำลังงามเลยเมื่อวานมื่อนี้บ่งงามแล้วอือสีนี้สีแดงนี่ ใจมันมืิดไปยานี่นี่กะสมาเอาดอกกระาไปใส่นะนี่ัได้แล้วได้ดอกไม้ไมาเรียบร้อยแล้วนี่มีทั้งสีแดงสีนี้เฮ็ดใจมันเนาะสีขาวนีเฮ็ดอ,อมอันนี้ก็เฮ็ดใจมันนี่ทุกคน สิเป็นจังได้ลุ้น แล้ได้สเจ้างามบองามดอกไม่นะ <laughs> งามดอกไม้ <laughs> แต่ว่ากระทงนะบอกงามตัวน,นี้งามยิ่ตัวน,นี้ก,กะกะพ,พ,พ,พอพอพอเข้าวัดาได้ยิ่สิเจ้า <laughs> บ้านนี้กระิบมาลอยกระทงน้ำกันเนอไตเทียนก่อนทุกคน ก็จะสำคัญนะคะรถเก๋งโตโยต้าทะเบียนทพงสอชิงห้าห้าหกเก้าไรปเทียนเรียบร้อยแล้วกลับมาอธิษฐานเนาะอ้ทานแล้วก็ลอยเลยทุกคนเ มาพี่น้องปิดคลิปมื่อนี้กันสิม,มาปล่อยเอียนนะทุกคนเนาะเพื่อให้ชีวิตราบรื่นได้ดีนะทุกคนเนาะอธิษฐาน,นพร้อมๆกันเด้ออันนี้เป็นบบมีเวลาตัดคลิปเนาะหาก็ตัดคลิปกันแล้วลงมื่อนี้แต่ก็แล้วบ๊ายบาย